สวัสดีครับโม้ให้ฟังมาแล้วครับ ประจำวันสุดท้ายในเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะ ต้องบอกเลยครับ ก่อนจะไปดูข่าวในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็เกิดแผ่นดินไหวที่กรุงเทพมหานครนะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่า โอ้โห วันนั้นกระหนกันพอสมควรนะครับ ก็แล้วตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของการกู้ภัยตึกที่เกิดถล่มลงมานะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่โดนผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นกำลังใจและขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ โอเคครับ มาดูข่าวแรกของเราในสัปดาห์นี้กันเลยฮะสำหรับ Valorant ครับ ผลการแข่งขัน วี ซี ที Stage หนึ่ง ทั้ง สี่ โซนแน่นเอียด มาดูที่ อี เอ็ม อี เอ กันก่อนเลยนะครับ เปิดฉากกันในวันพุธครับ คู่แรกทีม Vitality ครับ เปิดสนามโหดเลยฮะ เอาชนะ Giant X ไปได้แบบสบายมือ สองต่อศูนย์ แผนที่ โดยเกมนี้ครับ ต้องชมผู้เล่นใหม่อย่าง c w o l f ครับ ที่เล่นได้ดีจัดๆ เก็บ kill ไปคนเดียวถึง สี่สิบเอ็ด kill เปิดตัวได้โหดจริงๆสำหรับ c w o l f คู่ที่ สอง ครับ คาไมคอปพลาดท่าพ่ายให้กับ บี บี แอล Esport ไปนะครับ สองต่อหนึ่ง ครับ ต้องบอกว่าผลงานของคาไมคอปในปีนี้เนี่ยดูไม่ดีเหมือนปีที่แล้วเลยล่ะครับ ต้องจูนทีมกันแบบหนักหน่วงกันพอสมควรเลย ต่อมาในวันพฤหัสบดีครับ คู่แรกทีม Heretic เปิดสนามมาเกือบแย่ แต่ยังเอาชนะทีมน้องใหม่อย่าง Apex ไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมนี้ตกเป็นของเจ้าหนูมิดิบูที่ฟอร์มดีไม่มีตกยิงโหดทั้ง สาม แผนที่กันเลย คู่ที่ สอง ครับ ฟุต esports นัดนี้มาโหดจัดเอาชนะโมเวียสตาคอยไป สองต่อศูนย์ แผนที่ โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมนี้คือซูสครับเดลิสดาวรุ่งของทีมที่ไล่ยิงไป ห้าสิบเจ็ด kill นับเป็นอีกดาวรุ่งพุ่งแรงจากตุเคียที่น่าจับตามองมาก ๆ เลย คู่ต่อมาครับเป็นวันศุกร์ครับท่านผู้ชมครับ คู่แรกไฟนาติกไม่ทำให้แฟนคลับต้องผิดหวังหลังจากผิดหวังมานาน เอาชนะนาวีไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่โดยผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้ก็คือคราชี่ยิงไปคนเดียวถึง สี่สิบหก kill ด้วยกัน คู่ที่ สอง ครับทีม Liquid ครับ ออกสตาร์ทได้ไม่สวยครับ โดนทาง Gentle Mates ที่นำโดยเด็กเก่าอย่างคามิกพลิกล็อกเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าทีม Liquid จะคืนฟอร์มเก่งได้หรือไม่นะฮะผ่านไปแล้วสำหรับลีก อี เอ็ม อี เอ ครับ มาต่อกันที่ลีกของจีนกันบ้างดีกว่า เริ่มต้นในวันพฤหัสบดีมีแข่งขันคู่เดียวเป็นทางเทรด esports ที่นัดนี้ได้ทางไคไคออมันชื่อไคตัวแบกประจำทีมครับ ฉายแสงเก็บ kill ไป สี่สิบสอง kill พาเทรด esports เอาชนะ เจ ดี จี esports ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ครับ มึงจะโดดเด่นมากได้ไหมฮะ มันอ่านแล้วมันงงนะมันชื่อใครใครใครอยู่เนี่ยนะฮะ ต่อมาในวันศุกร์ครับ มีคู่เดียวเหมือนกันครับ เป็นชิลายเกมมิ่งครับ ที่สร้างเซอร์ไพรส์ดับซ่าวูฟ esports ไป สอง แผนที่รวด โดยเกมนี้ต้องชมตัวแบกชาวรัสเซียอย่างลาก้า เดินยิงเก็บ kill ไปถึง สี่สิบแปด kill ต่อมาในวันเสาร์กันบ้างคู่แรกไททัน esports คลับแมตช์นี้ได้ทีไวรัสลุกครับ ระเบิดพลังฮะเก็บ kill ไปถึง ห้าสิบแปด kill แถมเปิด first kill ได้มากถึง ยี่สิบสาม ครั้ง โอ้โห กูถามจริง พาไททัน esports คลับเนี่ยเบียดเอาชนะไทลูไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่แม่มันจะดีใจมันก็เหมือนจะดีใจนะ ไอ้ไททัน esports คลับเนี่ย คือเปิด first kill ได้ถึง ยี่สิบสาม ครั้งเก็บไป ห้าสิบแปด kill เนี่ย แต่เฉือนชนะไทลูเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นต้องยอมรับนะครับว่าการแข่งขันของไทลูกับไททัน esports คลับสูสีมากๆนะ คู่ที่ สอง ครับ Edward Gaming นะส่งเด็กใหม่อย่างเจนนี่ชีนะครับลงสนามนัดแรกครับแทนที่ไซมอน ซึ่งผลงานของน้องใหม่นั้นออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่พี่ๆภายในทีมยังคงแบกจนพา Edward Gaming เอาชนะ Dragon Ranger Gaming ไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ต้องบอกนะครับว่าเจนนี่ชีเนี่ยต้องรีบเร่งฟอร์มตามพี่ๆให้รวดเร็วที่สุดแหละครับ มาดูกันต่อในวันอาทิตย์กันบ้างนะครับ คู่แรก Nova Esports สร้างเซอร์ไพรส์อีกครั้ง เอาชนะ FunPlus Phoenix ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่แบบสุดมันทำให้ตอนนี้โนวาทะยานขึ้นอันดับที่ หนึ่ง ของตารางในกลุ่มอัลฟาได้สำเร็จแล้ว คู่ที่ สอง Bilibili Gaming นัดนี้ชิลจัดครับ ไล่ถล่ม All Gamer ไปแบบสบายมือเลยครับ สองต่อศูนย์ แผนที่ทำให้ตอนนี้เนี่ย Bilibili Gaming การันตีพื้นที่เพลย์ออฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเอาชนะ สาม แมตช์รวด แต่จะจบอันดับที่เท่าไหร่ต้องมาดูกันต่อนั่นเองผ่านไปแล้วสำหรับลีกจีนนะครับ ต่อมาเป็นลีก pacific แถวโซนบ้านเรากันบ้างนะครับ เริ่มกันในวันเสาร์ครับ คู่แรกครับเป็นทีม Secret ครับ ฟอร์มตกอย่างต่อเนื่องครับ โดน Zeta Division เอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ คว้าแต้มแรกมาครองได้สำเร็จสำหรับ Zeta Division ส่วนทีม Secret ยังคงต้องคลำหาชัยชนะนัดแรกกันต่อไปครับ คู่ที่ สอง ครับ Nongshim RedForce ครับ นัดนี้ครับสู้กับทาง T1 ได้ดีนะครับ แต่สุดท้ายครับมันดีไม่ไหวจริงๆ มันดีไม่สุดจริงๆครับ เพราะว่ากระดูกมันคนละเบอร์ครับ ทาง T1 ครับสามารถเอาชนะไปได้ สอง แผนที่รวด นาทีนี้หาทีมมาต่อกรกับ T1 เนี่ยยากจริงๆ โหดจัดนะฮะแชมป์ Masters Bangkok ต่อมาในวันอาทิตย์กันบ้างคู่แรก Paper Rex ยังคงลำบากครับ ยังไม่ฟื้นเลยแหละครับ โดน Gen.G Esports เอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ โดยเกมนี้ต้องชมคารอนครับ ฟอร์มดีไม่มีตกจริงๆสำหรับคารอน ส่วน Paper Rex ครับก็ต้องปรับแผนกันต่อไปเลยครับ เพราะรายการนี้พวกเขาปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันเยอะจริงๆเลยนะครับ คู่ สอง ครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับ ร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่เอาชนะ Detonation Focus Me ไปแบบไม่ยากเย็นนัก สองต่อศูนย์ แผนที่ต้องบอกว่าดาวรุ่งของ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยโหดจริงๆ ไม่ว่าจะดันขึ้นมากี่คนก็เล่นอยู่ในระดับสูงได้ทุกคนนะครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ เล่นดีตั้งแต่ Master Bangkok แล้วนะครับ แต่พอเจอทีมใหญ่น้องๆดาวรุ่งพวกนี้อาจจะดูยังเกรงๆกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเขาปรับจูนกันในการเล่นออฟไลน์ แล้วมีประสบการณ์มากกว่านี้ น่ากลัวครับสำหรับ ดี อาร์ เอ็กซ์ ต่อไปมาดูลีกสุดท้ายอย่างอเมริกากันบ้าง เปิดฉากกันในวันเสาร์ครับ คู่แรก เอ็น อาร์ จี นัดนี้ได้ซอมกับมาดะ ช่วยกันแบกพา เอ็น อาร์ จี เฉือนเอาชนะฟิเรียไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ คว้าแต้มแรกของการแข่งขัน stage หนึ่งได้สำเร็จสำหรับ เอ็น อาร์ จี ครับ คู่ที่ สอง Sentinels ฟอร์มหายออกทะเลครับ โดน เค อาร์ ยู Esport ไล่ถล่มยับเยินครับ สองต่อศูนย์ แผนที่ ต้องบอกนัดนี้เนี่ยหมดทางสู้จริงๆครับสำหรับ Sentinels เพราะนอกจากเซคเคนแล้วผู้เล่นคนอื่นยิงกันไม่ได้ ยิงกันไม่โดนเลยแหละครับ ต่อมาวันอาทิตย์กันบ้างคู่แรก Hundred Thieves ครับนัดนี้ได้ไซโยเซลครับ ไล่ยิงอย่างดุดันเก็บ kill ไป ห้าสิบสี่ kill พา Hundred Thieves เอาชนะ อี จี ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่นั่นเอง คู่ที่ สอง เอ็ม ไอ บี อาร์ ของ a s p a r ต้านทานความร้อนแรงของ จี ทู Esport ไม่ไหว เป็นฝ่าย จี ทู ที่เฉือนเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ นาทีนี้ลีกอเมริกา หาทีมที่มาต่อกรกับ จี ทู ยากจริงๆครับ ต่อมาปิดท้ายกันวันจันทร์เลยวันนี้เลยครับ คู่แรก Two Game Esport วันนี้มาเหนือเมฆจัดๆนะครับ เฉือนเอาชนะอดีตแชมป์โลกอย่างราวไปได้ สองต่อศูนย์แผนที่ ไม่มีใครคิดเลยครับว่าน้องใหม่อย่าง Two Game Esport จะสามารถเอาชนะทีมใหญ่อย่างราวได้นั่นเองนะจ๊ะ คู่ที่สองเรเวนแทนฟอร์มตกต่อเนื่องเหมือนกัน โดนคราวนายสอนมวยไปเอาชนะไป สองต่อศูนย์แผนที่ต้องบอกว่าเรเวนแทนตอนนี้น่าเป็นห่วงจริงๆ แข่งมาแพ้ทั้ง สอง นัดและแพ้ขาดด้วยนะครับ ก็หมดไปแล้วสำหรับการแข่งขัน วี ซี ที Stage หนึ่ง ของ สี่ โซน ต้องบอกเลยการแข่งขันเข้มข้นมากๆ หลังจากนี้มาเราดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ผลจะออกมาเป็นยังไง มารอติดตามการแข่งขันไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับยังมีการแข่งขันโซน pacific อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นการเจอกันระหว่าง talon ไทย ห้า เจอกับ อาร์ อาร์ คิว คู่ที่สอง Boom Esport เจอกับ Global Esport นะฮะหรือ จี อี นั่นเองครับ ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยเราจะมาคอมเมนต์กันใต้คอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าจบก่อนเนี่ยเราอาจจะขึ้นให้ดูในกราฟิกเลยนะ ก็ติดตามผลของวันนี้กันด้วยนะครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับอยู่กับ pubg กันบ้างครับ สถานการณ์ลุ้นแชมป์ พี จี เอส APAC Qualifier ครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยแหละครับท่านผู้ชมครับสำหรับการแข่งขัน พี จี เอส APAC Qualifier ที่จะหา สาม ทีมไปแข่งขันต่อใน พี จี เอส เจ็ด และ พี จี เอส แปด ครับ พร้อมชิงเงินรางวัลกว่า สองล้านเจ็ดแสนบาท เรามาดูกันนะครับว่าทีมไหนกำลังลุ้นแชมป์อยู่บ้างครับ อันดับที่หนึ่งครับทีละทอนไฟครับ อ่าน pubg ทีไร มีทีมนี้ตลอด ไม่ว่าคุณจะ line up ไหนก็ตาม แข่งมา สาม วันครับทำคะแนนได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนั่นเอง อันดับ สอง ครับ E Arena ไล่มาติดๆฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนน อันดับ สาม ครับ Day Trade Gaming ตามมาห่างมี หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน และอันดับที่ สี่ ครับ The Expendable ที่มีคะแนน หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ ซึ่ง The Expendable เนี่ยทีมจากเวียดนามคือแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ ต้องบอกนะครับว่าโอกาสที่จะคว้าแชมป์ในมือเนี่ยของประเทศเราเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ เพราะธีรทรไฟและ E Arena สองตัวแทนจากไทยทำคะแนนได้นำโด่งสุดๆ เชื่อว่าทั้งสองทีมไม่กอดคอกันสะดุดแบบยับยับในการแข่งขันวันสุดท้ายก็คือวันนี้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือการแข่งขันเมื่อวานนี้นะ แต่เมื่อวานเขาเลื่อนการแข่งขันนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะครับทำให้มาแข่งขันกันในเย็นวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าทั้งสองทีมไม่พลาดนะครับ แชมป์ก็น่าจะไม่พ้นมือของสองทีมนี้แหละครับธีราทรไฟและ E Arena สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้ แชมป์จะตกไปอยู่กับทีมอะไร และสามทีมจาก เอ แพค จะมีทีมไหนบ้างที่จะไปแข่งขันต่อใน พี จี เอส เจ็ด และ พี จี เอส แปด ที่เขาเพิ่งมีการประกาศออกมาเมื่อสักครู่นี้เองนะ ว่าจะมีการแข่งขันที่ประเทศจีน รอติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็จะมาอัปเดตใต้คอมเมนต์ แต่ถ้าเกิดคลิปเราตัดเสร็จช้าแข่งจบก่อนก็จะขึ้นเป็นกราฟิกให้ดูเลยนะครับ ข่าวต่อมาครับ สรุปแชมป์ pubg Player Tour เอ แพค Amateur Cup ครับปิดฉากกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันโหมด ที พี พี สุดมันอย่าง เอ แพค Amateur Cup ที่จะหา สี่ ทีมหน้าใหม่ไฟแรงไปต่อกรกับเหล่าทีมโปรใน เอ แพค Master ที่จะเริ่มแข่งขันกันในสัปดาห์นี้ โดยทีมหน้าใหม่ที่คว้าแชมป์ เอ แพค Amateur Cup ไปคือทีม Enigma ฮะสังกัดจากไทยที่คว้าแชมป์ไปได้แบบม้วนเดียวจบ รับเงินรางวัลไป สองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ แปดหมื่น บาท พร้อมรับตั๋วไปแข่งขันต่อใน เอ แพค Master ต่อไปในสัปดาห์นี้นั่นเอง ส่วนอีก สาม ทีมที่ได้ไป เอ แพค Master ครับ มี Dolphin Power by Wano จากประเทศไทย Striker จากเวียดนาม ไก่กุ๊กกุ๊กจากประเทศไทยนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับการแข่งขัน เอ แพค Master จะเปิดฉากขึ้นแล้ว มารอดูกันว่า สี่ ทีมน้องใหม่ จะขึ้นไปเขย่าเหล่ามือโปรได้มากน้อยแค่ไหน ห้ามพลาดนะครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับ อยู่กับ ซี เอส ทู หรือ Counter Strike Global Offensive สอง นั่นเองนะจ๊ะ แข่งจบเกือบเช้านะครับสำหรับการแข่งขัน Blast Premier Open Spring Lisbon สองพันยี่สิบห้า ที่มีเงินรางวัลรวมสูงถึง สี่แสน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สิบสาม ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ โดยรอบชิงชนะเลิศเป็นทางทีม Vitality ครับ ขาประจำปะทะกับ Mouse ครับ ที่ฟอร์มดีไม่แพ้กัน ซึ่งแมตช์นี้ทั้งสองทีมสู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร แข่งกันไปถึง ห้า แผนที่เต็มๆ และสุดท้ายทีมที่เข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ไปก็คือทีม Vitality ขาประจำอีกแล้วนะจ๊ะ พวกเขาเอาชนะ Mouse ไปได้ สามต่อสอง แผนที่คว้าเงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ ห้า ล้านบาทไทยไปครองครับ ต้องบอกนะครับปีนี้ทีม Vitality เขามาดีจริงๆ คว้าแชมป์ได้ สาม รายการติดต่อกันแล้ว มารอลุ้นกันนะครับว่าทีม Vitality จะคว้าแชมป์ได้มากแค่ไหนในปีนี้และหลังจากนี้ไม่แน่นะครับไซวูอาจจะพาทีม Vitality ฟาดแชมป์ทุกรายการที่เหลือก็ได้ ใครจะไปรู้ครับทำไปเล่นไปนะ อ่านข่าวมาในโม้ให้ฟังเนี่ยอ่านนู่นอ่านนี่อ่านนั่นนะไอเซทูเนี่ยเงินรางวัลแม่งเยอะเว้ยท่านผู้ชม ถ้ามันคว้าแชมป์รัวๆเนี่ยดูไบนะมหาเศรษฐีเหมือนกันข่าวต่อมากันบ้างดีกว่านะท่านผู้ชมครับ อยู่กับ pubg ครับ ประกาศที่แข่ง พี จี เอส เจ็ด พี จี เอส แปด ครับเขาบอกนะครับที่เพจ pubg นะท่านผู้ชมครับ สวัสดีแฟนๆ pubg esports การแข่งขันระดับโลกครั้งแรกของฤดูกาล pubg esports สองพันยี่สิบห้า กำลังจะมาถึงแล้วครับ นั่นคือ พี จี เอส หรือ pubg Global Series ครั้งที่ เจ็ด และครั้งที่ แปด นะครับ ซึ่งเขามีการประกาศออกมาแล้วครับว่าจะเกิดการแข่งขันที่ชางไห่ครับ ประเทศจีนนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง พี จี เอส เจ็ด ครับ จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม ใน พี จี เอส แปด ครับ จะแข่งขัน สิบสอง พฤษภาคม ถึง สิบแปด พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ส่วนการแข่งขันรูปแบบการแข่งขัน พี จี เอส เจ็ด และ พี จี เอส แปด เนี่ย จะใช้รูปแบบการแข่งขัน สอง ขั้นตอนที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ในรอบแบ่งกลุ่ม ยี่สิบสี่ ทีมจะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม A B C แข่งขันกัน สาม วัน รอบแรก วันแรก A เจอ B วันที่ สอง B เจอ C วันที่ สาม ครับ C เจอ A นะครับ แล้วก็แข่งขันกันเอาคะแนนรวม สิบหก ทีมไปเข้าสู่รอบ final นั่นเองนะจ๊ะ เพราะงั้นแหม เอ แพค Qualifier นะ ก็ยังเป็นทีมไทยที่มีลุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสงสัยได้ดูวัยรุ่นจีนกันซะแล้ว นี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงที่ หนึ่ง ครับ ไปช่วงที่ สอง การโยกย้ายตลาดตัวนักแข่งนักกีฬา e-sport ครับ ข่าวแรกครับอยู่กับ Dota ทู ครับ โอ จี แยกทาง ยี่สิบสาม Savage หรือ ยี่สิบสาม Savage นั่นเองครับ เชื่อว่าข่าวนี้ทำให้แฟน Dota ทู ชาวไทยใจหายกันยกใหญ่แน่นอนแหละครับ หลังช่วงดึกวันพุธที่ผ่านมาทาง โอ จี สังกัดชื่อดังได้มีการประกาศแยกทางกับผู้เล่นชาวไทยอย่าง ยี่สิบสาม Savage อย่างเป็นทางการ หลังอยู่กับทีมมา ห้า เดือนเต็มๆ โดย ยี่สิบสาม Savage เนี่ยย้ายมาร่วมทีม โอ จี ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว จนกลายเป็นที่ฮือฮาของวงการ Dota ทู ประเทศไทย เพราะแฟนคลับหลายๆคนต่างรอคอยให้ดีลนี้เกิดขึ้นมานานนะครับ แต่มีพบก็ต้องมีจากในเมื่อผลงานของทีมออกมาไม่ดีอย่างที่หวังเอาไว้ การปรับเปลี่ยนทีมก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลังจากนี้น้อง ยี่สิบสาม Savage จะย้ายไปอยู่กับทีมไหนต้องมารอดูกันตัวผมขอให้น้องโชคดีนะครับ ต่อมากันบ้างท่านผู้ชมครับสำหรับ pubg ครับ ผู้เล่น อาร์ แปด eSport ประกาศแยกทางจากต้นสังกัด อุ้ยรุ่นใหญ่และปกติ สังกัด farewell นักกีฬา อันนี้นักกีฬาประกาศออกสังกัดแม่งเลย เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางโคเน็กซี่ครับผู้เล่น pubg มากประสบการณ์ครับในประเทศไทยนะครับได้มีการเผยผ่านโซเชียลครับว่าตอนนี้พวกเขาและเพื่อนๆภายในทีมได้แยกย้ายกับทีม อาร์ แปด eSport เป็นที่เรียบร้อยครับจากประเทศซาอุดิอาระเบีย พร้อมมองหาผู้ใหญ่ใจดีมาดูแลทีมต่อ และยังเปิดรับสมัครผู้เล่นใหม่ในตำแหน่ง Co ไอ จี แอล อีกด้วยครับ พอคอนเนซี่ได้โพสต์ออกไปนะครับก็ได้มีแฟนคลับหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงแยกทางกับ อาร์ แปด eSport ทั้งๆที่ผลงานไม่ได้แย่ขนาดนั้น โดยเหตุผลนี้ครับทำให้ทางโคเนซี่ได้ออกมาตอบกลับแบบตรงไปตรงมาครับว่าเป็นเพราะซาอุมันอยู่ไกล ไม่ใช่การบิดไม่จ่ายเงินเดือนของนักกีฬานั่นเอง โอ้โห ตายแล้ว หลังจากนี้ครับโคเนซี่และเพื่อนร่วมทีมจะไปลงเอยที่ทีมไหนมารอติดตามกันนะครับ แต่ฝีมือไม่ธรรมดาแบบนี้ทุกๆคนเลยนะในทีมเนี่ย เชื่อว่ามีทีมเข้ามาสนับสนุนอย่างแน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องๆทั้ง สี่ คนนะครับ รวมไปถึง coach ด้วยนะ ให้ได้ทีมใหม่เร็วที่สุดนะครับข่าวต่อมากันบ้างดีกว่าอยู่กับ Valorant นะเนี่ยมันจะเหงาประกาศแยกทาง ซี บี บี เค ครับ Fullsense ครับปรับทัพหลังบ้านครั้งใหญ่นะครับมีการประกาศแยกทางกับ coach ซี บี บี เค หรือน้องบุ๊กนะครับอย่างเป็นทางการหลังอยู่กับทีมมานานถึง สาม ปีด้วยกัน โดย ซี บี บี เค เนี่ยเข้ามาคุมหลังบ้าน Fullsense ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับและเป็นส่วนสำคัญที่ปลุกปั้นทีม Valorant ให้ขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำของประเทศไทยและโซน Southeast Asia นะครับจากการจากลาของ ซี บี เค ครับทำให้ตอนนี้ Fullsense จะเหลือ coach หลังบ้านอยู่แค่ สอง คนเท่านั้นนั่นก็คือ coach ลีฟครับที่เป็น head coach และผู้ช่วย coach ครับอย่าง เอ็ม วาย เอ็ม และก็ยังมีน้อง T Love Family ที่เป็น Analyze นะครับซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับคุ้นมือกันอย่างดีอยู่แล้วนะครับที่เคยทำงานร่วมกันที่ เอ็ม ไอ ที เอช นะครับในอดีต ส่วนน้องบุ๊ก ซี บี บี เค นะครับจะไปคุมทีมไหนหลังจากนี้ต้องมาติดตามกันนะครับส่วนตัวผมเองและทีม SOOP Thailand และ FPSThailand นะครับก็อวยพรให้น้องบุ๊กได้งานใหม่ไวๆนะครับช่วงที่สามกันบ้างดีกว่าครับท่านผู้ชมครับข่าวที่เป็นกระแสเป็นข่าวไหนไม่ได้เลยท่านผู้ชม กรุงเทพมหานครเกิดเหตุแผ่นดินไหวฮะเชื่อว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับคนไทยส่วนใหญ่นะครับน่าจะตกใจกันไม่น้อยเลยนะครับรวมไปถึงทีมงานของผมและตัวผมเองด้วยนะครับหลังเวลาประมาณบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีครับประเทศไทยของเราได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวความแรง แปดจุดสอง ริกเตอร์ครับซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากประเทศพม่าหรือเมียนมานะครับและสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพกันเลยทีเดียวล่ะโดยแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับทำให้ตึกสูงภายในกรุงเทพมหานครได้รับความเสียหายมากมายซึ่งเคสที่หนักที่สุดก็คือตึกของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่กำลังสร้างอยู่ได้พังลงมาต่อหน้าต่อตาชาวกรุงเทพมหานครที่อยู่ในย่านนั้นโดยเหตุการณ์นี้ได้มีผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมากที่ติดอยู่ในซากตึกนะครับซึ่งทางกรุงเทพครับและหลายๆภาคส่วนกำลังช่วยชีวิตผู้ประสบภัยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้รวมถึงณเวลานี้ด้วยนะครับส่วนในวงการ esports ครับก็โดนผลกระทบจากแผ่นดินไหวเช่นเดียวกันครับโดยการแข่งขันที่ตรงกับวันศุกร์นั้นโดยมีการประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปเพื่อความปลอดภัยครับเช่นการแข่งขัน พี จี เอส เอ แพค Qualifier สองพันยี่สิบห้า และ rov Pro League เป็นต้นนั่นเอง อย่าง rov Pro League เนี่ยเขาแข่งขันออฟไลน์กันที่บริเวณตึกสูงที่ออฟฟิศการีนาก็ต้องมีการเลื่อนออกไปก่อนใน week นี้ทั้ง week เลยครับ ส่วน พี จี เอส เอ แพค Qualifier อาจจะไม่ใช่ออฟไลน์ แต่การแข่งขันออนไลน์บางคนก็จะต้องแข่งขันกันที่บ้าน หรือแม้กระทั่งการแข่งขันบนคอนโดหรือตึกสูง เพราะฉะนั้นเขาก็เลื่อนกันออกไปก่อนเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนะครับผมวูนะครับและทีมงานโม้ให้ฟังนะครับรวมไปถึง SOOP Thailand และ FPSThailand ครับขอส่งแรงใจนะครับให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับต้องดูแลตัวเองนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะผู้ชมเมาส์นะเมาส์นะไม่ตัดออกอากาศนะ ผมเคย นี่ข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับและเป็นวันสุดท้ายในเดือนมีนาคมด้วยครับก่อนจะจากกันไปเป็นธรรมเนียมครับมาดูข่าว eSport ที่มีการแข่งขันในสัปดาห์นี้กันสักหน่อยนะครับ อันแรกกันก่อนเลยครับ วี ซี ที Stage หนึ่ง ครบทุกโซนเหมือนเดิมนะจ๊ะเริ่มกันที่ลีก อี เอ็ม อี เอ กันก่อนเลยแข่งขันกันในวันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์เริ่มคู่แรกห้าทุ่มตรงเป็นต้นไปต่อมาที่ลีกจีนครับเริ่มแข่งกันในวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์เริ่มคู่แรกสี่โมงเย็นนะจ๊ะต่อมาเป็นลีก pacific แถวแถวบ้านเราแข่งขันกันในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์เริ่มคู่แรกสามโมงเย็นและสุดท้ายครับลีกอเมริกาแข่งขันกันในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์เริ่มคู่แรกตีสี่เช้ามืดครับชอบดูลีกไหนก็ไปดูกันได้เลยนะครับโดยสามารถดูได้ทุกช่องทาง Official ของเกม Valorant ได้เลยนะจ๊ะในแต่ละภูมิภาคนั่นเองครับต่อมากันบ้างกลับมาแล้วครับสำหรับตารางการแข่งขัน Valo SEA Split สองในรอบ Group Stage ครับเริ่มกันในวันพุธที่จะถึงนี้ครับคู่แรกคู่เปิดสนามครับแชมป์เก่าใน Split หนึ่งครับ Fullsense ทีมจากประเทศไทยเจอกับ อาร์ อาร์ คิว Academy บะเจ้าท่านผู้ชมครับนี่มันคือแมตช์เปิดสนามเมื่อ split หนึ่งของ Fullsense เขานี่เขาเจอกับ อาร์ อาร์ คิว Academy ครับและครั้งนั้น อาร์ อาร์ คิว Academy สร้างเซอร์ไพรส์ชนะ Fullsense ซะด้วยซึ่งไม่รู้นะครับวันพุธที่ถึงนี้และเป็นนัดเปิดสนามของทัวร์นาเมนต์ Fullsense จะล้างตาได้หรือเปล่ารอติดตามครับส่วนคู่ที่สองครับ แซด สิบเอ็ด จากประเทศไทยปะทะกับ The Mongo ครับต่อมาในวันพฤหัสบดีกันบ้างครับคู่แรกทีม Secret Academy ปะทะกับ Naos Esport ครับคู่ที่สองท่านผู้ชมครับ Motive Esport หรือชื่อเก่าคือ Kimmy Kitten นั่นแหละครับปะทะกับ Oblivious Force ครับต่อมาในวันศุกร์กันบ้างคู่แรก Talon Academy ปะทะกับ Alter Ego คู่ที่สองครับ ไทยเจอไทย Sharper Esport ปะทะ e g o s นั่นเองครับ ซึ่งทุกคนสามารถรับชมการแข่งขันผ่านช่องทางหลักได้ที่ซุป Valorant underscore esport underscore th และซุป slash fpsthailand กันได้เลยนะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ มีทีมไทยให้ดูกันถึง ห้า ทีมด้วยกัน มันตลอดทั้งสัปดาห์แน่นอนครับ เกมต่อมากันบ้างที่มีแข่งขันในสัปดาห์นี้ pubg Player Tour APAC Master Cup เปิดฉากกันในสัปดาห์นี้กับการแข่งขัน pubg Player Tour APAC Master Cup ในโหมด ที พี พี ที่ได้นำเอา สิบสอง ทีมจากทีมโปร และ สี่ ทีมจากหน้าใหม่ที่ผมอ่านข่าวมาในช่วงที่ หนึ่ง ของรายการในวันนี้ มาประชันฝีมือกันเพื่อชิงรางวัลกว่า หกแสนเจ็ดหมื่น บาท โดยการแข่งขันจะเริ่มแข่งกันในวันอังคารนี้ครับ ก่อนที่จะพักและกลับมาแข่งขันต่อในวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์และวันอังคาร เริ่มโดดแรกประมาณ หกโมงเย็นเป็นต้นไป ซึ่งทุกคนสามารถรับชมการแข่งขันได้ช่องทาง Official ของ pubg และ ซุป slash fpsthailand นะครับ เข้ามาเชียร์ตัวแทนกันเยอะๆนะจ๊ะ ต่อมากันบ้างพักกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ สัปดาห์นี้กลับมาแข่งขันกันแบบปกติแล้วครับ rov Pro League Week ที่ เจ็ด ครับ เริ่มกันในวันศุกร์ครับ มีคู่เดียวครับ Talon Esports ปะทะกับ Fullsense ต่อมาในวันเสาร์นะครับ คู่แรก Bacon Time ปะทะกับ พี เอส จี Esport คู่ที่ สอง E Arena ปะทะกับ Hydra คู่ที่ สาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport ปะทะ King of Gamer Club ปิดท้ายกันในวันอาทิตย์นะครับ คู่แรก Talon Esports ปะทะกับ E Arena คู่ที่ สอง Bacon Time ปะทะกับ King of Gamer Club และคู่ที่ สาม Hydra ปะทะ Fullsense นั่นเองครับ โดยทุกคนนะครับสามารถเข้าไปรับชมการแข่งขันได้ที่ Facebook Garena อาร์ โอ วี Tournament Facebook Garena rov Thailand และ YouTube Garena rov Thailand กันได้เลยนะครับ เริ่มคู่แรกเที่ยงตรงเป็นต้นไปเหมือนเคยเลยนะครับ เบรกกันไปหนึ่งอาทิตย์ อย่าลืมนะครับ ย้อนให้ฟัง อาร์ โอ วี Pro League Week นี้เดือดแน่นอนครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เดือดแน่นอน เพราะเอาเข้ารอบ Play Off เนี่ยสี่ทีมเท่านั้นแหละครับ แต่มันมีแย่งมากกว่าสี่นี่สิครับ กลับมาสัปดาห์นี้สนุกแน่นอน อย่าลืมติดตามกันนะครับ ท่านผู้ชมครับมาอีกหนึ่งข่าวครับ ที่ต้องบอกว่าเข้ากับเทศกาลมาก ๆ ครับ มหาสงกรานต์ Valorant All Star Charity Showdown ครับ แฟนๆ Valorant นะครับ เตรียมรับชมความสนุกกับทัวร์นาเมนต์เพื่อการกุศลอย่างมหาสงกรานต์ Valorant All Star Charity Showdown ครับ ที่ได้รวมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะฮะตัวตึงมาประชันฝีมือกันครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ พี่เอก Hard Rocker ครับ น้องก้า ซี จี อาร์ เอส ครับ ลุงไนท์ G Spot ครับ พี่บูมุรพาครับ พี่เอ๋ยไวเปอร์เดมอนและคนอื่นอีกเพียบเลยครับ โดยรางวัลรวมรายการนี้นะครับจะถูกนำไปบริจาคตามมูลนิธิต่างๆนะครับกว่า สองแสน บาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ซึ่งการแข่งขันนะครับจะมีให้รับชมถึง สาม วันด้วยกันครับ เริ่มแมตช์แรกครับวันพฤหัสบดีนี้ครับ ส่วนอีก สอง วันจะข้ามไปแข่งขันวันพุธและวันพฤหัสของสัปดาห์หน้านั่นเองนะจ๊ะสำหรับช่องทางการรับชมนะครับทีมไหนจะเจอกับทีมไหนกันบ้างครับสามารถติดตามรับชมรายละเอียดได้ที่เพจ Valorant Thailand กันได้เลยนะครับหรือว่าเพจ FPSThailand จ้า นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำวันสุดท้ายในเดือนมีนาคม สามสิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองนะครับก่อนจะจากไปนะครับผมฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand และรวมไปถึงซุปกันด้วยนะครับตามนี้เลยครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับเหมือนเคยครับถ้าตัวผมเองวูและทีมงานอ่านอะไรผิดไปเตรียมข่าวอะไรผิดไปฝากมาคอมเมนต์แนะแนวกันได้นะครับแล้วก็ขออภัยล่วงหน้ากันไว้ด้วยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกกันไปครับว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะครับหรือประสบภัยนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านและครั้งนี้เราจะผ่านไปด้วยกันและน่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ในประเทศไทยเพื่อที่จะรับมือการแก้ไขที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไปนั่นเองนะครับและแน่นอนฮะวันนี้ก่อนจากกันไปสี่พยางค์นะผู้ชม ดูแลตัวเองสวัสดีครับ